ดอกไม้ถิ่นเมืองเหนือสวยยิ่ง
เปิดเทศกาลท่องเที่ยวสีสันนครเชียงราย นครแห่งดอกไม้งาม สัมผัสมนต์เสน่ห์ดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ เชียงรายดอกไม้งาม ครั้งที่ สิบเจ็ด ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติเชียงราย พบกับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คุณจะรักเชียงราย ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีเปิดงานเชียงรายดอกไม้งาม ครั้งที่ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเพณีตักบาตรดอกไม้ หนึ่งเดียวในล้านนา และกิจกรรมการท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณสุขจนไม่รู้ลืม เที่ยวเชียงราย อุ่นใจแน่นอน
อยู่กับดอกไม้ชื่นบานทั้งวันทั้งคืนสุขสม
ได้มาชมเชียงรายครั้งใดประทับใจอีกนาน แม้ยามจากเก็บความชื่นบาน